สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ คลิปการสอนนี้นะคะจะประกอบการทำใบงานนะคะของสัปดาห์ล่าสุดที่ให้ไปนะคะ ก็คือเรื่องของคำและความหมายของคำนะคะ ความหมายของคำเนี่ยนะคะ จะ บางคำเนี่ยจะมีทั้งความหมายตรง แล้วก็ความหมายแฝงนะคะ มาดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ ชาวนาทำนาปีละ2ครั้งนะคะ คำสีแดงนะคะก็คือคำว่าทำนา ชาวนาทำนา ความหมายตรงคำว่าทำนาก็คือการปลูกข้าวนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูความหมายแฝงของคำว่าทำนานะคะ ดูประโยค เขาชอบทำนาบนหลังคน เขาชอบทำนาบนหลังคน ทำนาความหมายแฝงในที่นี้ก็คืออะไรคะ ทำนาบนหลังคน มันจะเป็นสำนวนไทยใช่ไหมคะ ก็คือ การเอาเปรียบหรือว่าหาผลประโยชน์นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูอีกคำหนึ่งค่ะ เขาออกแรงยกก้อนหิน นะคะ ก้อนหิน ออกแรงยกก้อนหิน ก้อนหินความหมายตรงในที่นี้ก็คือก้อนหินนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูความหมายแฝง ข้อสอบปีนี้หินจริงๆ หินจริงๆนะคะ หินความหมายแฝงก็คือมีความยากนั่นเองนะคะ ข้อสอบหินก็คือข้อสอบยาก นะคะ ทีนี้เนี่ยมาดูนะคะคำที่บางคำเนี่ยมันจะเขียนต่างกัน แต่ว่ามันมีความหมายเหมือนกันนะคะ หรือว่าใกล้เคียงกันนะคะ นักเรียนดูคน นะ ซึ่งเราจะใช้อีกคำหนึ่งก็คือคำว่ามนุษย์นั่นเองนะคะ หรือพระจันทร์ พระจันทร์เราก็จะ ใช้คำอื่นได้เหมือนกันที่ไม่ใช่พระจันทร์นะคะ ก็เช่นคำว่าเข ใช่ไหมคะ หรือตาย คำว่าตายเราจะใช้คำอะไรบ้างคะ นอกจากคำว่าตาย ใช้คำว่าเสียชีวิต ก็ได้นะคะ หรือกิน อะไรบ้างที่หมายถึงกินคำไหนบ้าง ก็ยังหมายใช้คำว่ารับประทานได้เหมือนกันนะคะ หรือคำพูด คำพูดก็คือวลีนะคะคำเหล่านี้นะคะ เราเรียกว่าคำพ้องความหมายหรือว่าคำไวยพจน์นั่นเองนะคะ จริงๆมันจะมีคำพ้องรูป พ้องเสียง แล้วก็พ้องความหมาย แต่นี้ครูยกคำพ้องความหมายมาก่อนคำไวยพจน์ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ง่าย แล้วก็นักเรียนก็พบเจอได้ทั่วไปบ่อยมาก แล้วก็ข้อสอบก็ออกบ่อยมากเลยค่ะ ยิ่งถ้านักเรียนรู้จักคำไวยพจน์มากเนี่ย เราก็จะยิ่งได้เปรียบเวลาเราไปทำข้อสอบ เราไปเจออย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องที่นักเรียนจะต้องรู้ไว้ให้เยอะไว้ก็จะดีมากอะค่ะ เหมือนเรื่องสุภาษิตสำนวนไทยอย่างเงี้ยค่ะ เรารู้จักไว้มันก็จะยิ่งดีกับตัวเรานะคะ ทีนี้ มาดูนะคะคำไวยพจน์ที่นักเรียนควรจะรู้จักนะคะ เพราะว่าจะออกข้อสอบบ่อยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบโอเน็ตหรือว่าสอบเข้าสอบวัดความรู้ทั่วไปนะคะ นักเรียนควรจะต้องรู้ไว้เยอะๆหน่อยนะคะ ผ่านหูผ่านตาไว้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ มาดูคำที่จะออกบ่อยๆเลยก็คือ คำแรกนะคะ แม่น้ำนึกไว้ในใจนะคะว่าน่าจะมีคำว่าอะไรบ้างที่ มีความหมายถึงแม่น้ำนั่นเองนะคะ เวลาเราเรียนวรรณคดีเนี่ยก็จะเจอคำไวยพจน์เนี่ยเยอะเลยอยู่ในบทกลอนนะคะ คำที่นักเรียนตอบในใจนะคะ ว่าน่าจะมีคำว่าอะไรบ้างเดี๋ยวครูก็จะขึ้นสไลด์ให้นะคะ นี่แหละคำเหล่านี้นะคะ ก็มี คงคา ธารา สายชล วารี นที อาโป นะคะ อาโป แปลว่าแม่น้ำนะคะ อันนบ หันนบ สมุทรนะคะ มหาสมุทร อุทก นักเรียนเคยได้ยินอุทกภัยใช่ไหมคะ ภัยที่เกิดจากน้ำนั่นเอง ชลาลัย อัมพุ ชลที สาคร สุดสาคร ชลทาน คำเหล่านี้นะคะ หมายถึงแม่น้ำหมดเลย ซึ่งถ้าเราไปเจอ ข้อสอบอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะ คุ้นแหละ ครูว่าน่าจะได้นะคะ ที่หมายถึงแม่น้ำนะคะ อะไรที่นักเรียนคิดว่าน่าจะแปลก ไม่ค่อยได้ยินบ้าง น่าจะเป็นอาโปไหม น่าจะมีคำว่าอาโป อัมพุ ใช่ไหมคะ คำอื่นครูว่านักเรียน น่าจะเจอบ่อยๆนะคะ ทีนี้มาดู ต่อไป คำที่มีความหมาย ว่านกนะคะนกนี่ก็เยอะมากเลยนะคะ ข้อสอบออกบ่อยมากนะคะ คำที่มีความหมายว่านก มีอะไรบ้าง มาดูค่ะ มีปักษี ปักษา สกุณา สกุณาแปลว่านก วิหก อันนี้บ่อยนะคะ บุหรง บุหรงนะคะ แล้วก็ทิชากร แล้วก็ทวิตนะคะ นักเรียนรู้จักทวิตเตอร์ไหมคะ ทวิตเตอร์ ทวิตเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปนกใช่ไหม ทวิตเตอร์ นั่นแหละ ทวิตตัวนี้นะคะ ปักษี ปักษา สกุณา วิหก วิหก บุหรงเนี่ย จะออกบ่อย บ่อยนะ ที่ครูสังเกตเห็น นะคะ ก็ จำผ่านหูผ่านตาไว้นะคะ จะดีมากๆเลย ต่อไป เด็กนะคะคำที่มีความหมายถึงเด็ก กุมาร เยาว์ เยาวชน ดารุณนี่ก็แปลว่าเด็กนะคะ ต่อไป แก่ แก่นะคะ ก็ชรา เฒ่า อาวุโส สูงอายุนะคะ กิน นะคะ รับประทาน เสวย อันนี้ราชาศัพท์นะคะ ฉัน ฉัน ฉันที่เป็นคำกริยาจะหมายถึงกินนะคะ เราจะใช้สำหรับพระสงฆ์ หม่ำ เจี๊ยะ อะไรเงี้ย ได้หมดนะคะ งาม อะไรที่แปลว่างามบ้างนะคะ คำไหนที่แปลว่างามนะคะ มีสวย แน่นอนนี่รู้จักใช่ไหมคะ ไฉไล โสภา ชะแลม ชะแลมนี่แปลว่าสวยนะคะ แล้วก็ละออนะคะ ละออจะไม่มีสระอะนะคะ ละออ แปลว่างามนะคะ ต่อไปดอกไม้ ดอกไม้ก็ออกบ่อยนะคะ ดอกไม้ มีคำว่ามาลี มาลี เจ้าช่อมาลี บุปผา บุษบา บุษบง บุษบันเนี่ย บุษบา บุษบง บุษบันนี่แปลว่าดอกไม้หมดเลยนะคะ บุหงา นักเรียนอย่าสับสนกับบุหรงเมื่อกี้นะคะ บุหรงแปลว่า นก บุหงา บุหงาคือดอกไม้นะคะ ผกา มาลา สุคันธชาติ โกสุมนะคะ แปลว่า ดอกไม้นะคะ ต่อไป ภูเขา ภูเขาก็ออกบ่อยนะคะ นักเรียน จะมีคำเหล่านี้นะคะ ก็คือภูผา บรรพต บรรพตนี่ควรจะรู้จักนะคะ บรรพต คีรี ประจวบคีรีขันธ์ คีรี แปลว่าภูเขา สิงขร สิงขรนี่ก็ควรจะรู้นะคะ สิงขร แปลว่าภูเขา ต่อไปท้องฟ้า วันนี้ออกบ่อยมาก เราจะเจอบ่อยมากนะคะ ข้อสอบชอบเอานก ท้องฟ้า แม่น้ำ พระจันทร์ อะไรเงี้ยมาออก เดี๋ยวจะเจอนะคะ ท้องฟ้าจะมีคำว่านี่ค่ะ ณภา เวหา อัมพร พโยมนะคะ พโยม ไม่ใช่โพยมนะคะ พโยมนะคะ ทิฆัมพร ทิฆัมพร แปลว่าท้องฟ้านะคะ คัดคนาน คัดคนานก็แปลว่าท้องฟ้านะคะ ต่อไป นักเรียนเจอบ่อยๆนะคะ เจอบ่อยๆจะได้คุ้นเคยค่ะ ไปบ้าน อะไรที่แปลว่าบ้านบ้าง เรือน เคหา เคหาสน์นะคะ ต่อไปป่า ป่าก็บ่อยนะคะ นักเรียนในพวกวรรณคดีนะคะจะเจอบ่อย พระนาลี วนา ไพร พงพี เทวัน อารัน อารันแปลว่าป่านะ ไพรสน ไพรสันนะคะ แปลว่าป่า ต่อไป ผู้หญิง ผู้หญิงนะคะ จะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะนารีกัลยา นารีก็อย่างเช่นโรงเรียนศึกษานารีอย่างเนี้ยค่ะ ผู้หญิงล้วน กัลยาณี กัลยา กัลยาณีศรีธรรมราชใช่ไหมคะ เมื่อก่อนเป็นโรงเรียนผู้หญิงล้วนนะคะ กัญญา ดารุณี นงเยาว์นะแปลว่าผู้หญิง ต่อไปดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์มีอะไรบ้าง ตะวัน อันนี้รู้จักอยู่แล้วนะคะ สุริยะ สุริยะ ระบบสุริยะ สุริยา สุรี สุรีตัวนี้ก็คือสุริยะ สุรินะคะ สุริ ตัวนี้มียอยักษ์เป็นตัวการัน ก็มาจากคำว่าสุริยะ สุริยานี่นะคะ ทินกร ทินกรก็เจอบ่อยนะคำนี้นะคะ ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เมื่อกี้คำว่าป่าตัวนี้นะคะ นักเรียน ครูนึกออก มันจะเจอก็คือบ่อยเลยที่เขามาหลอกก็คือคำว่าพฤกษา เดี๋ยวขอเขียน พฤกษา พฤกษาเนี่ยนักเรียน พฤกษาเนี่ย มันจะเป็นคำที่นักเรียนจะชอบคิดว่ามันแปลว่าป่านะคะ จริงๆพฤกษาเนี่ยแปลว่าต้นไม้นะคะ เช่นพฤกษานานาพันธุ์นะ แปลว่าต้นไม้แบบหลากหลายชนิดนะคะ พฤกษานานาพันธุ์อยู่ในป่านะ พฤกษาแปลว่าต้นไม้นะคะ ไม่ใช่แปลว่าป่านะคะ อันนี้เพิ่มเติมไปให้นะคะ พอดีนึกออกพอดีว่ามันจะชอบเจอเวลาข้อสอบหลอกอะนะคะ ก็หลอกได้อยู่นะคะ อันนี้เพิ่มเติมไปนะคะ ต่อไป เมือง ก็เจอบ่อยนะ ในเรื่องวรรณคดีต่างๆนะคะ เมือง นคร แน่นอน นครศรีธรรมราช นครแปลว่าเมือง ธานี สุราษฎร์ธานี อุบลราชธานี ธานี ธานี นครนะ บุรี ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี นะคะ สระบุรี กรุงไกล กรุงไกลก็แปลว่าเมืองนะคะ ต่อไป ช้าง ช้าง หัตถี พระนเรศวรตอน อะไรนะตำนานสมเด็จพระนเรศวรตอนศึกยุทธหัตถีใช่ไหมคะหัตถี ก็คือการเอาช้าง ชนกันนั่นเองนะคะ ไอยรา ยาแก้ไอ ไอยราใช่ไหมมันจะมียี่ห้อนี้อยู่นักเรียนไปดูนะคะ กุญชร พฤษภพระพฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลงกุญชรเนี่ยแปลว่าช้างนะคะ แล้วก็หัสดีก็แปลว่าช้างเหมือนกัน